สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เราสิปะของพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สุขุสุคน เอายามมาวางอีกหนึ่งกล่อง เออ หน้าสาวจ่อยขาวกว่าพี่น้องจ๋า
เฮาสิปะของพี่น้อง บ้านนั้นก็เมืองบุญคูณบ่
เมืองโนนคูณ
แม่น แต่น่าจะเคยไปกับพี่น้อง คายมือมันบ่ได้ปานใด
นางบอกว่าไคอยู่มื้อนี้มันบ่แดดปานใด
แดดปานใดพี่น้อง แต่มันครึ้มนะ
แต่มันครึ้มนางวะ
มันครึ้ม แต่ว่า
ตั้งใจฟังดีๆ พี่น้อง แล้วสิว่า ฟังสาวจ่อยพูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง อธิบายให้พี่น้องฟังนะพี่น้อง
เออ
แต่นางลิ้นใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเว้าบ่ถ่องพี่น้องเอ้ย
นางบอกว่านางลิ้นใหญ่
แม่น เป็นแต่น้อยบ่ได้พี่น้อง
และนางเว้าบ่ชัด นางว่า
แม่น เว้าบ่ชัด
มื้อนี้สาวจ่อยขอเป็นนางเอกประจำที่นั่งบ่าวมี
เป็นขาตั้งกล้องพี่น้อง
เออ แย่งที่นั่ง
แม่น
ของบ่าวมี หลายคนก็สิถามหาบ่าวมี บ่าวมีไปไส ไปสวรรค์
แม่น
ไปแขวงสวรรค์พี่น้อง
แขวงสวรรค์
เธอไปอัน รับปริญญา หลานสาวเธอ
มามื้อนี้
เธอไปเธอก็บ่ชวน แม่ชวนสาวจ่อยไปเที่ยวนำแน่ก็
แม่น นางบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
เวลามึงจังไปนำกูเฮ้ย เดี๋ยวมึงว่างก่อน
นางบ่เคยไปจักเทื่อแต่เกิดมา บ่เคยไปจักเทื่อแต่เกิดมา
สวรรค์น่ะ
แม่น
นางบอกว่านางบ่เคยไปสวรรค์จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เคยลงแต่นรกบ่เฮ้ย
แม่น ลงนรกพี่น้อง
<laughs> นางบอกว่าเคย นางเคยลงแต่นรก โอ้ย
แม่น ว่าพอม่วนเด้อพี่น้องนะ หาความว่าศิวิไลซ์เป็นเถอะ
บ้าน
บ้านศิวิไลซ์ค่ะ บ้านสาวจ่อยเองพี่น้อง
เข้าใจบ่ดี คงสิบ่ต้องแปลดอก
จ้า
บ้านนางเอง นางอยู่ในนี่ตั้งหลายปี
แม่น แต่บ้านเก่าพี่น้องเอ้ย บ้านเก่าแต่พอมาอยู่พี่น้อง แต่นางหลายบ้านนะพี่น้อง บ้านนาซิโนกับน้อง
ให้เห็นหน้ามึงแน่ เออ แบบนั้นแหละ
น้องแต้ น้องซิโนพี่น้อง
พ่อนางไปใส่ดีๆ นะ
เสียแล้วมั้ง
<laughs> นางบอกว่าพ่อนางเสีย
ทางได้พี่น้อง เออ ว่าสาเหตุมันเป็นจังใด น่าจะเล่าให้ฟัง
เออ ว่าเฮ้ย กูสิ
ตอนแม่โซ่พี่น้อง แม่เป็นลอยนี่ แต่เราบ่เบิ่งพี่น้อง เราบ่เบิ่งลูกเบิ่งเมียซั่นซะ แม่เราทิ้งเมียซะ
เข้าใจบ่พี่น้อง นางบอกว่าตอนที่แม่นางป่วยนั่น
แม่น
พ่อของนางน่ะบ่มาเบิ่ง บ่มาดูแล
แม่น แม่แล้วลิ้นแล้วกินพี่น้องเอ้ย
เราเที่ยวบ่
พ่อนั่น ลิ้นกินเที่ยวพี่น้อง
อืม
จะมาเฮือกับวุ่นวายแต่ในเฮือน
<laughs>
หาลูกหาเมีย
อ่า
จะห้ามว่าสองคำกับไรหาไอ้ลูก ชุบเป็นพ่อบ่สันพี่น้อง
เอา <laughs> นางบอกว่า นางบอกว่าอัน ไปหลินมาเลยกะมาหายลูกหายเมียสัน
แม่นสไลด์ลูกละ
เออบัดลูกเที่ยงเนี่ยเพราะว่าซุปเป็นพ่อกูบอกสันนะ
สไลด์อ่ะ อืม จะ
เอาเฮ้ยพ่อว่าเรื่องอื่น เลิกกันแล้วกับแม่สจอยนั่นพ่อนะเลิกกันตั้งหลายปีแล้ว
เลิกกันพี่น้องเลิกแล้วค่ะ หลายปีแล้วตั้งแต่หน้าซองคนอยู่เนาะหน้าอยู่ซองก็กับเลี้ยงแม่ได้อยู่พี่น้อง
นางบอกว่านางอยู่สองคนนางก็เลี้ยงแม่ได้นางว่า
แม่น
เพราะว่านางเก่ง
นักกับบ่ทิมบ่ปลาแล้วพี่น้อง
อืม
เวลาเราเอ้ยเดี๋ยวว่าเลิกตั้งนานพี่น้องนะ
อืม นางบอกว่านางบ่อยากว่าวดอก
แม่น เพราะว่าเครียดพี่น้อง
น่ะนางคงจะเขียนเด้อ
<coughs> อยู่กับแม่กับสองคนกับสบายพี่น้องมีความสุขอยู่
นางบอกว่าอยู่กับแม่สองคนก็มีความสุขนางว่า
แม่น
โอเคนะ
ขอมีข้าวกินกับพ่อมีเฮือนก็อยู่กับพ่อพี่น้องเอ้ย
นางบอกว่ามีบ้านอยู่ก็พอแล้วมีข้าวกินก็พอละเอา
แม่น มีคอนโดก็อยู่ค่ะ
มีคอนโดอยู่ค่ะ
แม่น
สิย่อเฮือนเมื่อ
วัน
7 ค่ำว่ะ
มื้อจะค่ำมื้อศุกร์บ่
จังมันถือมือใดคุณยังบ่ทันหูได้ยินแต่ละสาวเว้า
จ้ะ อ้าวคือมื้อ
ได้ยินละสาวเว้าอยู่ว่าอันเราว่ามึงไปเบิ่งน้ำมันเด้อสัน
ศุกร์ อืม
เออสิไปอยู่คัน อันนะเขาก็ต้องได้ไปหั่นแหละเนาะ ไปเบิ่งอยู่มือย่อ
12ต้นพี่น้องสับกันเนาะเฮือนเนาะอันนี้แหล้ว
ปลูกเฮือนตามใจคนอยู่ปลูกอู่ตามใจคนนอน
หามื้องามพี่น้องเอ้ย
นางบอกว่าหามือ
มื้อจบมื้อจบมื้องามพี่น้อง
หา เลิกงามยามดี
มื้อวันดี
เออนางจังสียอ
แม่น แม่น ไปสิปุปุปุโลโลเลเลนะมันกะนะมันคาลัมพี่น้อง
นางบอกว่าไพ่สิไปปลุก
โลโลเลเล มันคาลัมพี่น้องเอ้ยมันคาลัมแม่นแนว
โลโลเลเลคืออะไร นางบอกว่า กูได้สิไปปลุกอันมั่วซั่วมันไม่ใช่
แม่น ต้องหามื้อวันมื้อดีพี่น้อง
อืม ต้องหาวันดี
แม่นหามื้อจบมื้องาม
สาวจ่อยมันกัด นักก็อยู่น้ำแม่นาง
แม่น
มาตั้งแต่ นี่ช่วงนี้ที่จริงนะพี่น้องเธอน่ะ ก็อยู่น้ำกันหลายคนอยู่
แม่น
แล้วเขาเจ้าก็ใหญ่มากแล้วเขาเจ้าก็ไปทำการทำงานแบบนี้
แม่น
แต่กี้นางก็เคยไปทำงาน
อ่ะลงมาแล้ว
แล้วบัดนี้เขาก็เลยส่งโตมันให้มาอยู่น้ำมันละสาว
แม่น
มาเลี้ยงแม่ อยู่กับหมู่ละสาว
แต่ เอื้อยน้อง
แต่กี้ก็อยู่กับน้องบัดนี้น้องก็ได้ผัวแล้วแล้วก็
แม่น
น้องก็ ไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้ว
อืม
โอ้ยมึงก็หันดีๆกว่ามึงเออ
ปวดแขนพี่น้อง
<laughs> หันไปเบิ่งหน้าเหมือนกันเออ
แต่ว่าน้องสาวจอยมีครัวมีครัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยังแต่ซาจอยบ่มีผัว
แม่น
ผู้ได้สิสมัครใจมาเป็นผัวนางก็ได้
อืม เลยติดต่อหานางให้เด้อ
เอา
ติดต่อหาผัวให้เด้อให้นางพร้อม
<laughs> เลิศค่ะ
น่าสร้างคอนโดค่ะพอมีผู้บ่าวมานอนนำ
สร้างคอนโดพอมีผู้บ่าวมานอนนำ
แม่น ต้องมีห้องส่วนตัวนะคะ
ผู้ใดที่อยากกันซอยซะจ่อยนะกะ
คอมเมนต์มาเลย
เริ่มได้พี่น้อง
แม่น
เล็กๆน้อยๆผู้ใดผู้ที่ว่าอยากซอยหั่นนะ
แม่น อักซอย
<coughs> อย่าเผานี่ปลานางได้
อืม
นางกะ ซอยกันกับน้องนะหั่นละ
แม่นสาวกับน้อง
กับน้องกับเอื้อยเขาเจ้าก็ซอยกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
แม่น
กะอยากที่เห็นหั่นล่ะ เนาะ
แม่นมึงว่าเขาแบบ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุขุสุคนที่
เบิดเบิด FC
หันไปหามึง
เบิด FC เบิดสมอนสุคน
ขอบคุณเบิร์ดสุคน
เบิดสมอนสุคนแต่ว่า
อีหยังของมึงวะ เวลากูให้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมึงคือว่าบ่เป็นวะ
ขอโทษด้วยพี่น้อง
เฮ้
ว่าได้ไหมก็
ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคน
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณค่ะ ไม่ได้มัน
เอาเดี๋ยวได้
แม่เมาไปได้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อผิดพลาดยังอ่ะขอโทษขออภัย
อย่าไปถือสานางเขาพี่น้องเอ้ย
แม่น นางมาบอกเป็นพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบอร์สุขุสุคนขอบคุณหลายๆ
แม่น
<coughs> ที่ซอยเรือมาก่อนหน้านั้น
แม่น
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นว่าหลายผู้หลายคนก็อยากอัน เอียงเกาะ สื่อสังกะสีมามุงใหม่นะเฮ้ยที่ว่าโอ๊ยให้มันเห็นหน้ามึงแน่
จ้าเดี๋ยวนะ
เอา คนเบิ่งเป็นวินแล้วมึงเอ้ย
บวชแคนพี่น้อง <laughs> คาตั้งกล้องกันได้
ดีดีดี
ฮะ ฮักห้องหัวกันยาวพี่น้อง ขอหลีกทางหน่อยเด้อ มื้อนี้หามากปลาหนุ่มเอี้ยงเอี้ยงพี่น้อย
มื้อนี้ครับมาปลานกเอี้ยงบ่เอามันไปนำ
แม่
ปวดหัวหลาย
อืม โพด
ในตามในไต่นำ
ห้องเอี้ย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 งก็บ่มาพี่น้องเอ้ย ฮักห้องหัวกัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขนาดที่ช่วยเหลือนางมาตั้งแต่ว่าจากสื่อสังกะสี
แม่
และบัดนี้ตอนนั้นน่ะเขาเจ้าฝากเงินมาแล้วบัดนี้ แล้วเปลี่ยนใจ พอได้ มันกะเล็งๆไว้อยู่นะว่าสิเฮ็ดเฮือนว่าสิเฮ็ดใหม่
แม่
ก็เลยเก็บเงินในส่วนนั้นนะไว้
แม่
เขาก็บ่ได้ใส่ดอกพี่น้องเขาเจ้าก็ได้
เอื้อนนี่แหละเก็บไว้พี่น้องเอ้ย
แต่เอื้อยหมอ
แม่
มาสั่งสาวสั่งหยังสั่งโน่นสั่งนี่ ผมแม่น ในห้างนั้น เฮียคงนะ
สร้างแล้ว
30,000 กว่าบ่เดี๋ยวนี้บ่
แม่น
สร้างไปแล้ว 30,000 กว่า
30,000 กว่า สร้างไปแล้ว
นางก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ หั่นล่ะ
แม่น
ผู้ใดมีจิตศรัทธาหรือว่าใจบุญอยากซ่อยเหลือนาง บ่สงสารนาง ที่เคยว่าไว้ ที่ว่าอยากซ่อยนางหั้นนะ
แม่น
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะเริ่มแล้ว
แชร์พี่น้อง แม่น
เริ่มแล้ว ผู้ใดอยากซ่อยนะ
เริ่มเฮ็ดแล้ว นางก็เริ่มเฮ็ดแล้ว นางก็นะ
เขามาคุมปากเดี๋ยวยับออกอีแน่ มันก็เบิ่งนะว่า
คิดว่าสิเต้นวะ มื้อหน้าว่าเขาสิมาขุดขุมเฮือนพี่น้องเอ้ย นางก็ไปตักน้ำมาเนาะ เหือตายเหือแตนเนาะ นางเขาก็ตายพอได้ครับ นางก็ตักซองกับพุ้ยเต็มเบิด
เข้าใจบ่พี่น้อง นางบอกว่ามื้อนั้นนะเขาสิมาขุดหลุม
แม่น
เขาสิฝังอันเสาอะนะ
เสาตีน
แต่นางน่ะไปตักน้ำไว้นางว่า
แม่น
ตักจนว่าได้ แต่เดี๋ยวคุณ ตักจนว่าปั๊มน้ำเขาตาย โอ๊ย กูเบื่อเป็นล่ามให้มึงเด้ อีเน่ามึงเอ้ย โพดโพ
นางก็ตักเนาะ ตักผู้เดียวเนี่ยก็เต็มมา
เออ นางบอกว่านางตักผู้เดียวแล้วก็จะเต็ม
ก็บ่เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เต็ม พอเฮ็ดอยู่ กระพุ้ยบ่
เต็มกระพุ้ยสองพุ้ยเนี่ย
บ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง คือเฮาหาบน้ำนี่แหละ
บ่อยากได้ผัวไปเฮ็ดซอยบ่
โอ้ย จักสิหา
เฮ้ย ผู้ใดพี่น้อง ผู้บ่าวหล่อแท้
เออ เนาะ คือสิหล่อ หล่อมาขยองพี่น้อง
เอ้า ผู้บ่าวบ้านขยองหล่อ
แม่น เฮ็ดไผก็ขับได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไผก็ขับบ่ได้ หักห้ำบ้านขยองพี่น้อง เอ้า มาตามทางวะ นั่นก็สร้างคอนโดแหละเนี่ย เพิ่นสิบ่หัวสิหัวนางนะ
เออ คนก็สิบ่หัวสิหัวนางบัดนี้บ่
แม่น นางมีบ้านคอนโด
ดีแหละ
เขาเฮ็ดอยู่
มันจั่งสิบ่ถืกฝนหัว
แม่น
ย่างก็สิสบาย อยู่ชั้นเดียว สบาย บัดนี้บ่ต้องขึ้นบ่ต้องลง
อบผิวมันพี่น้อง
เอา ซ้ำนางสิอบผิวนางว่ะ
ถ้านางสิอบผิวบัด ฉันได้บ้านคอนโดใหม่ มันสิเป็นนั้น อ๋อ ปั๊มน้ำมันวัดบ้านยังก็
จักนาทีแล้วเฮ้ย
โอ้ ถ่ายนั่น ถ่ายเติมมาแล้ว
เอา
แต่น้ำประจักษ์นะพี่น้องเอ้ย ประจักษ์นั้น จักเท่าใดนาทีประจักษ์
เอา เบิ่งหากูสิเบิ่ง เออ กดกลับออกไปก่อน มันฮ้อน เฮาจะไปถ่าย มีสุยมาอีกแหละ ตัวใด ตัวนี้ ตัวนี้บ่ ฮะ ฮะ ของมันเบิดสามนี้ โอ้ย เวรกรรม มาขามภาษานี้ หึ บ่ มึงก่อน มีสื่อมันอยู่ กำเวรมาฮอดแล้วพี่น้องจ๋า ของของเฮา ของใหญ่ขนาดเลย หนักอยู่บ่เนาะ
แม่นบ่เฟซนี่เนี่ยแม่นบ่
ป๊าดตัวบักหนักหนึ่ง
นี่
เออนั่นแหละโทรหามันโลด
ของนางเบอร์3
โทรหามึงดูจะโทรไปดูขอสิเว้ากับมันนี่
บ่เพิ่นอันน่ะเด้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาแต่มื้อวานนี่ค่ะคือยังมีเซโมย
บ่แล้วขอสิถามมันว่าสิให้เมื่อเอามือให้เลยบ่
เออเอามาให้เลยบ่
เป็นแม่บ่
นางปีสาย แม่ของนางเบอร์3จ้ะ
แน่ ของใหญ่เงิงพี่น้องจ๋า
แม่เงินค่ะ
เบิ่ง 200
คนละ200ของนาง
อันนี้ก็2คือกันแม่นบ่
จ้ะ
เป็น6ของก็ทำมือเบิ่งพี่น้องเอ้ยหนักหนักจ่อยลงมายกมึงดูเฮ้ย มึงสิหนักอยู่
เออเนาะ
มึงดูฮะ
นี่เนาะ
จะเรียคือ
เนาะ
ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิมีหยังแหน่ในกล่องเนาะเมื่อจังแกะ
การ เออครับนะคะเนาะ
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
คู่ละ 160ค่ะสนใจขายนะคะ
อืม สนใจไหมคะหนูจอย
หวานๆในมะขามสบู่